สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องของพีทพาชมรถยนต์มือสองเหมือนเดิมนะฮะวันนี้มีรถ PPV 7 ที่นั่งนะฮะ isuzu mu -X นะ เป็นเครื่อง 3,000 DVD Navi นะครับขับ 2 เกียร์อัตโนมัตินะฮะตัวนี้ถ้าใครสนใจ นะก็ทักทายเข้ามานะครับ เปิดราคา 699,000 บาท นะฮะ ไมล์วิ่งมาแล้ว 140,000 โลประมาณ 140,000 หน่อยๆนะครับ สีขาวมุกเครื่อง 3,000 นะ แน่นอนนะครับ Isuzu นะครับก็ มีในเรื่องของความทนทานในเรื่องการใช้งานศูนย์บริการเยอะอะไรหาง่าย ไม่จุกจิกนะครับ เครื่องยนต์ และเป็นเครื่อง 3,000 นะฮะตัวนี้ก็ในเรื่องของอัตราเร่งในเรื่องของอัตราความแรง ก็ตอบโจทย์ได้ดีนะสำหรับรถขนาดใหญ่ นะครับเดินทางไกลนี่ถือว่าเหมาะมากนะครับ ราคา 699,000 บาทนะครับ กับปี 2013 นะก็เป็น โฉมแรกแหละนะครับสำหรับ MU-X นะครับที่ใช้ชื่อคำว่า MU-X เนี่ยก็อาจจะเป็นโฉมแรกเลยนะเพราะว่า ก่อนหน้านี้มันจะเป็นมูเซเว่นอยู่นะครับ พอมาเชนมาก็จะเป็น MU-X แล้วนะครับ ตัวนี้เครื่อง 3,000 นะครับ ขับ2นะถ้าใครสนใจนะครับ 699,000 บาทกับไมล์140,000ตัวนี้นะครับทักทายเข้ามานะรถสภาพสวยนะอย่างที่ผมเคยรีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นรถที่ เข้ามาใหม่นะฮะ เข้ามาใหม่ช่วงที่ผมทำรีวิวคลิปก่อนนะฮะวันนี้ก็มาอัปเดตกันนะฮะเพราะว่า เก็บงานนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดมา เกือบเต็มร้อยแล้วนะครับ เหลือไม่เยอะนะครับ ก็เหลือเบ้ารอย นะเบ้ารองกันรอยนะตัวนี้นะ ต้องเก็บอีก นะนิดๆหน่อยๆนะฮะ แต่ก็มารีวิวให้ดูนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยเข้ามาก็ไม่ได้ดูแบบมีตำหนิอะไรมากนะครับ ไม่ใช่รถชนนะเป็นรถที่ไม่ช้ำนะครับ เข้ามาก็ สามารถที่จะรีวิวให้กับ FC ได้ดูได้ชมกันก่อนนะฮะแต่วันนี้ก็ถือว่าเกือบเต็มร้อยแล้วนะครับ ในการเก็บรายละเอียด นะก็ ถือโอกาสมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับนะก็จะได้ในเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ Stability Control นะครับหรือ AC นะฮะ เสาอากาศตัวนี้ก็ออปชั่นตัวท็อปก็จะได้เป็นครีบฉลามนะครับ มีแร็คหลังคา นะคันนี้ก็ ในเรื่องของฟิล์มรอบคันเนี่ยก็ถือว่ายังสภาพสวยงามนะฮะแล้วก็ ในส่วนของด้านหลังออปชั่นอย่างหนึ่งก็จะได้กล้องถอยนะฮะตัวนี้ได้กล้องด้านหลังมานะฮะกันชนพวกนี้นะครับยางอะไหล่มีอยู่ครบนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะได้ในเรื่องของล้อแม็กนะครับขอบ 20นะ ล้อแม็กขอบ 20 นะครับรัดยาง 265 50 R 20นะฮะตัวนี้ยางปี 21 ตั้ง 4 เส้นนะครับ แม็กก็เป็นของเลนโซ่ นะครับแม็กเลนโซ่นะครับ ขอบ 20 ก็ถือว่าลงตัวนะฮะ สำหรับคนที่ชอบล้อใหญ่ๆนะ สำหรับคนที่ชอบล้อใหญ่นะครับ ภายนอกนะฮะตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะ ก็เป็นสีพิเศษแหละสีขาวมุกนะครับ นะภายในจะได้เป็นสีเบจนะ เบาะ3แถวลักษณะการออกแบบเบาะเนี่ยเป็นแบบ theater seat นะครับหรือว่าเป็นแบบแนวขั้นบันได เบาะด้านหลังนี่ก็เหมาะสำหรับคนตัวเล็กหรือว่าเด็กนะครับนั่งได้นะ การขึ้นไปนั่งเบาะแถว3ก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะก็เป็น อีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ออกแบบได้ดีนะครับการพับเบาะนี่ก็กดแค่ จุดเดียวนะครับปุ่มเดียวก็สามารถที่จะ เข้าไปนั่งได้เห็นว่าตรงนี้จะทำเป็นหลุมลงนะสามารถลองวางเท้าได้อาจจะไม่ชันมากเท่าไหร่นะฮะ และเบาะแถว2ก็สามารถพับ เอนนะฮะไปด้านหลังได้แล้วก็พับราบได้นะฮะ เวลาพับราบเบาะแถว3แถว2เนี่ยพื้นที่ในการเก็บสัมภาระหรือว่าบรรทุกของได้เยอะมากนะครับ ด้านบนนะ มีแอร์นะฮะ มีแอร์บนหลังคาเนี่ยช่องแอร์ให้นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ปรับแรงลมนะเอาแค่แรงลมนะครับตัวนี้แล้วก็จอตรงกลางเป็นจอ DVD นะฮะ ให้มาจอตรงเนี้ยนะครับ ก็เอาไว้ในเรื่องของรถครอบครัวนะฮะเดินทางไกลๆอาจจะ entertain นะครับร้องฟังเพลงอะไรไปได้นะครับสำหรับผู้โดยสารนะฮะก็ เป็น option ที่ให้มาแล้วก็ในเรื่องของแอร์เนี่ยช่องแอร์เป็นทรงกลมจะเห็นว่าหมุนได้รอบทิศทางนะครับในการปรับไม่ว่าจะหลบจะหลีกจะ ปรับให้โดนเราเนี่ยจะง่ายขึ้นนะครับง่ายขึ้นแล้วก็ลักษณะ การติดตั้งอะไรมันก็สวยงามกว่าที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะฮะดูมั่นคงดูแข็งแรงดี นะฮะ ก็ เป็นอีกรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นะที่ได้รับความนิยม นะเครื่อง 3,000 สบายๆนะครับสำหรับใครที่มองหารถ นะมองหารถไว้สันทนาการนะครับ ไปท่องเที่ยวหรือว่าไปใช้ในครอบครัวนะเป็นรถคันเดียวได้นะครับ สบายๆเลยนะตัวอีซูซุเนี่ยนะครับได้เปรียบนะครับในเรื่องของศูนย์บริการต่างๆนะฮะอะไหล่ต่างๆนะการดูแลการซ่อมแซมต่างๆนะอย่างที่บอกนะตัวนี้ก็ได้เป็นหน้าจอกุญแจก็เป็นรีโมทนะครับนะเบาะก็ปรับไฟฟ้านะ สวยงามนะครับนะ ภายในสะอาดสะอ้านดีนะครับ ได้จอได้อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับมีเนด้วยนะครับตัวนี้ นะก็ เป็นรถอีก รุ่นหนึ่งเลยนะครับที่ถือว่า ขายดีในยุคนี้นะครับ ราคาก็ เปิดตัวก็มีแล้วล้านกว่าๆนะครับวันนี้ก็แค่ 50% ของราคานะครับ อย่างคันนี้ก็เปิดเป็นแค่ 699,000 นะครับ ดูเลขไมล์นะครับ 143,620 โลนะครับตัวนี้ ก็ เป็นตัว DVD นะ Navi นะครับ มีหน้าจอมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นะ เมนู นะครับระบบนำทางนะจินนี่นะครับ แอร์เย็นนะครับอีซูไม่ต้องห่วงเลย นะคันนี้ นะขับดีนะครับนะ ล้อจะใหญ่ไปนิดเนาะนะครับถ้าการใช้งานนะแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับสำหรับผมก็ ดูแล้วมันสวยแหละใส่ล้อใหญ่แต่ว่าการใช้งานจริงมันอาจจะแข็งกระด้างไปหน่อยนะครับ ก็อยู่ที่คนชอบนะแต่ก็จะ สวยดีนะครับ ตัวนี้เครื่อง 3,000 นะครับ 175 แรงม้านะครับเหลือๆนะครับสำหรับ การเดินทาง แรง torque แรงต้นแรงปลายก็ ถือว่าตอบโจทย์ดีนะครับ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานนะครับอยากได้รถ7ที่นั่ง นะ ก็โทรเข้ามาสอบถามดูนะครับ คันนี้ติดแวตนะครับลูกค้าท่านใดที่ ชอบจริงๆนะครับอยากจะซื้อสดนะก็มาคุยราคากัน หน้างานนะครับหรือว่าโทรเข้ามาคุยก่อนได้นะครับมีงบเท่าไหร่ยังไง นะจริงๆรถคันนี้มันติดแวตนะครับ เราได้มาแบบแวตนะก็ต้องแจ้งลูกค้าในส่วนของรายละเอียดอื่นๆเล็กน้อยนะครับก็ต้องเก็บงานอีกนิดนึงนะอย่างที่ผมได้แจ้งไว้ว่ายังไม่เต็ม 100% หรอกนะ พวกเบ้ารองพวกนี้นะครับก็ต้องเคลียร์ ให้ลูกค้าได้ดูดีได้สวยงามนะครับไม่อยากให้มันเป็นที่กวนใจ นะฮะเล็กๆน้อยๆถึงจะเป็นรถมือสองก็อยากให้สวยนะเพราะว่ารถเนี่ยมันไม่ได้ช้ำอะไรมาก นะไม่ใช่รถชนหนักมากเป็นรถคัดเกรดนะฮะอันนี้ก็อยากให้ได้ที่สวยได้ สภาพแบบกิ๊บๆไปนะครับ โทรเข้ามาคุยกันได้นะครับช่องทางการติดต่อ 096-1499985 ครับยินดีให้บริการทุกสายนะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ